มาแล้ว สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ เดอะ มิ้นนี่โชว์ วู้วู้นะคะ เดอะ มิ้นนี่โชว์ วันนี้ค่ะก็จะนำเสนอเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับการทำอาหารวิธีที่ทำง่ายๆ เอาแบบว่าคุณพ่อบ้านทำได้ คุณแม่บ้านทำได้ น้องๆ หนูๆ สามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำกับข้าวได้ โดยที่ไม่เกิดความยุ่งยาก แม้แต่แม่บ้านมือใหม่แบบมิ้นก็ยังทำได้สบายค่ะ เรื่องของในครัว เรื่องของการทำอาหารจะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นกับ เดอะ มิ้นนี่โชว์ แบบนี้เราจะเจอกันทุกวันพุธแบบนี้เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนค่ะที่มีเมนูดีๆ เมนูเด็ดๆ เมนูลับเมนูส่วนตัวเมนูสำหรับครอบครัวเราที่อยากจะเผยแพร่หรือว่าอยากบอกต่อก็สามารถ เอส เอ็ม เอส มากันได้นะคะ วันนี้ เดอะ มิ้นนี่โชว์ ของเราค่ะ มีเมนูพิเศษ <coughs> บอกคุณผู้ชมนิดนึงนะคะว่าเมนูนี้รับประทานแล้วไม่ต้องกลัวอ้วนเลยโอ้โห เดี๋ยวฟังชื่อก่อนนะคะ เมนูวันนี้เป็นเมนูที่มีชื่อว่าชื่อว่านะคะ แกงกะหรี่ไก่ทอด ว้าว แกงกะหรี่ไก่ทอด เฮ้ย มันไม่อ้วนตรงไหนเนี่ย มันอ้วนๆทั้งนั้นเลย แต่จะบอกเลยนะคะว่าใครที่รับประทานเมนูที่ เดอะ มิ้นนี่โชว์ แนะนำแล้วไม่ต้องกลัวอ้วนเพราะเรามีตัวช่วยค่ะ เอาละค่ะ เริ่มแรกวันนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าแกงกะหรี่ไก่ทอดมีส่วนผสมอะไรกันบ้าง นี่อยู่ด้านหน้าเลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ แล้วก็มีมันฝรั่งค่ะ เราซื้อมาสักสมมุติเราจะทานจานสองจานเนี่ยคุณผู้ชมก็ซื้อมาสักลูกสองลูกก็พอปอกเปลือกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นรูปลูกเต๋าแบบนี้นะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลย แต่คุณผู้ชมต้องแช่น้ำไว้ก่อนนิดนึงน้ำเปล่าธรรมดานี่แหละ เพราะถ้าเกิดไม่แช่เนี่ยมันจะดำ อ่านะคะ เราอยากให้มันฝรั่งสวยๆ แล้วก็แช่น้ำไว้แบบนี้ อันต่อมาค่ะ ก็จะเป็นหัวหอมหั่นปกติแบบนี้ค่ะนะคะ เป็นรูปลูกเต๋านะคะ ลูกเต๋าบ้านมิ้นอาจจะดูใหญ่สักนิดหนึ่งนะคะ บ้านคุณผู้ชมจะลูกเต๋าเล็กลูกเต๋าใหญ่ เอาแล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแครอทค่ะ แครอทก็เลือกได้เลยนะคะ ว่าจะส้มจืดส้มจางส้มเข้มส้มน้อย ก็ประมาณสักหัวหอมก็ประมาณครึ่งลูกถึงหนึ่งลูก อันนี้ก็แครอทสักประมาณลูกเล็กๆสักลูกหนึ่งก็เป็นลูกเต๋าเหมือนกันต่อมาค่ะก็จะเป็นไก่ทอด ไก่ทอดก็แล้วแต่นะคะว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะชอบ เค เอฟ เอ็ม นะคะ หรือว่าจะชอบไก่ทอดนะคะ หาดเล็กหาดใหญ่ หรือจะชอบไก่ทอดที่ไหนก็ตามแล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะคะ แต่อันนี้เป็นไก่ทอดที่บอกคุณผู้ชมได้เลยว่า สมมุติบางทีเราโทรเข้าไปสั่งซื้อไก่ทอดมากินที่บ้านเนี่ยบังเอิญเมื่อคืนมีปาร์ตี้ แล้วไก่มันเหลืออยู่ คุณผู้ชมคิดดูว่าถ้าไก่ทอดมันเหลือแล้วเราเอาเข้าไปเวฟหรือไปทอดใหม่ ไม่อร่อยแน่นอนเชื่อปะอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาไก่ทอดที่มันเหลือเมื่อคืนนี้ หรือไก่ทอดที่คุณเพิ่งจะซื้อมา หรือไก่ทอดที่แบบน้องๆหนูๆไม่ทานเนี่ย เอามา เรามาทำแกงกะหรี่ไก่ทอดวันนี้รับรองอร่อยเลย ก็คือไก่ไก่ทอดปกตินี่แหละนะคะ ก็หนึ่งละ ทีนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงหลักๆเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นพริกแกงค่ะ พริกแกงเนี่ยจะเป็นพริกแกงกะหรี่ ซึ่งเป็นพริกแกงเอ่อพริกแกงสำเร็จรูปคุณผู้ชมนี่ นะคะ คือสมัยนี้มันเป็นสมัยแม่บ้านยุคใหม่นะคะคุณผู้ชมค่ะเราไม่ต้องมานั่งโขลกพริกเองค่ะนะคะ ด้านหลังเขาก็จะมีบอกว่าเออคุณจะใส่หนึ่งก้อนสองก้อนสามก้อนสี่ก้อนห้าก้อนหกก้อนก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคนไหนที่นะคะอยากจะนะคะเอ่อเลือกพริกแกง เป็นพริกแกงสำหรับทำแกงกะหรี่เนี่ยมันจะมีหลายรสชาติให้เลือกอย่างเช่นพริกแกงกะหรี่รสไม่ค่อยไม่ค่อยเผ็ดเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากแต่ว่าอันเนี้ยเราเป็นคนไทยเราชอบรสชาติที่จัดจ้านเราก็จะเลือกพริกแกงที่แบบว่ารสเผ็ดจัดจ้านเลยอันนี้แล้วแต่สมมติคุณผู้ชมมีแฟนเป็นต่างชาติหรือว่าไม่ชอบรสชาติเผ็ดจัดจ้านก็เลือกที่มันไม่ต้องเผ็ดมากแต่วันนี้มิ้นเลือกรสชาติเข้มข้นสุดเลยมาให้ทีนี้ข้าวเปล่าหนึ่งจานพร้อมตกแต่งไว้เรียบร้อยเฟี้ยว อันนี้เป็นแครอทนะคะเราได้ทีมงานมืออาชีพนะคะทำเป็นแครอทหั่นเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมเด็กๆทำได้หนูหนูทำได้คุณพ่อคุณแม่นะให้น้องๆทำเนี่ยคุณจะมีกิจกรรมในครอบครัวเห็นไหมคะว่ามันไม่ใช่เรื่องยุ่งยากเสร็จแล้วก็น้ำมันแล้วก็น้ำเปล่านะคะมีอยู่ในครัวกันอยู่แล้วเสร็จสับเรียบร้อยทีนี้เริ่มต้นการทำง่ายสุดๆเราตั้งกระทะให้ร้อนค่ะนะคะตั้งกระทะให้ร้อนเมื่อกี้เราอุ่นกระทะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ใส่น้ำมันลงไป นะคะน้ำมันก็น้ำมันพืชปกติยี่ห้ออะไรก็ได้บอกแล้วไม่ต้องกลัวอ้วน นะคะ ใส่น้ำมันลงไปอ่า นะคะอันนี้อาจจะใส่เยอะไปสักนิดนึงเพราะว่าจะทำจานใหญ่เออนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดูก่อนว่าเออน้ำมันมันร้อนหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้มิ้นอุ่นให้กระทะมันร้อนล่วงหน้า นะคะ วิธีการก็ไม่ยุ่งยากเหมือนเดิมคุณผู้ชมก็ใส่นะคะที่มิ้นเตรียมไว้สามอย่างก็จะมีมันฝรั่งนะคะหัวหอมแล้วก็แครอทเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปวิธีการเทสของแม่บ้านมือใหม่แบบมิ้นก็คือ ลองเอาแครอทลงไปก่อนนะคะว่ามันร้อนหรือยังเพราะเดี๋ยวมันจะตุบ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  อ่ะ ร้อนแล้วได้ที่ นะอ่ะพอร้อนเรียบร้อยเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะคุณผู้ชม ฟับ นะคะแล้วก็ มันฝรั่ง มันฝรั่งนี่นะไม่ต้องเอาน้ำลงไปนะคุณผู้ชม นะคะ มันฝรั่งไม่ต้องเอาน้ำลงไปค่ะ นะคะ เราก็ใส่ไป ที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมมันฝรั่งสีสวยมากเพราะว่าอะไรเราแช่น้ำไว้ก่อนอย่างที่บอกไป เสร็จแล้ว จริงๆเราก็ทำให้มันสุกก่อนน่ะคุณผู้ชม ไม่ใช่เรื่องยากบางคนบอกหูแกงกะหรี่โขลกพริกไม่รู้จะใส่พริกอันไหนใส่เครื่องแกงอันไหนแม่แม่บ้านยุคใหม่แบบเราซื้อสำเร็จรูปสิคะง่ายดีว้าวเออนะ ไม่ต้องกลัวค่ะมีทั้งแครอทมีทั้งมันฝรั่งหลายคนหมูมันฝรั่งล่ะอ้วนอ่ะ น้ำมันก็อ้วนอ่ะไก่ทอดก็อ้วนไม่ต้องกลัวอ้วนค่ะเพราะบอกแล้วว่า เดอะ มิ้นนี่โชว์ สักอย่างเรามีตัวช่วย ความสุขของคนเรานะคุณผู้ชมอยู่ที่การกินค่ะ นะคะเออนะคะ นี่ นะคะ คุณผู้ชมผัดไปสักครู่หนึ่งแล้วสังเกตนิดนึงว่าเฮ้ยแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะพอตรงไหนหยุดตรงไหนแล้วมันได้ที่หรือยังสังเกตหัวหอมค่ะเราจะผัดไปสักครู่หนึ่งนะคะผัดไปสักครู่สักพักหนึ่งเลยค่ะคุณผู้ชมจนกว่าหัวหอมเนี่ยนะคะมันจะเปลี่ยนสีแต่ไม่ต้องให้หัวหอมเนี่ยนะคะมันไหม้นะคะเดี๋ยวเราจะผัดกันสักครู่หนึ่งรอหัวหอมเปลี่ยนสีค่ะ อ่า นี่แหละค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆจะสังเกตว่านะคะหัวหอมเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเห็นไหมคุณผู้ชมพอมันเริ่มเปลี่ยนสีแบบนี้ปุ๊บเนี่ยหลายๆคนแบบหุ้ยแหมอยากจะผัดต่อถ้าสมมุติว่าใครที่อยากจะผัดต่ออย่าเพิ่มรสชาตินิดนึงคุณผู้ชมเอาเกลือนะคะโรยลงไปสักปลายปลายช้อนชาสักนิดนึงค่ะเพื่อที่จะเรียกน้ำของผักเนี่ยให้มันออกมานะคะเวลาผัดเนี่ยมันก็จะแห้งได้เร็วขึ้นนะคะมันก็จะสุกเร็วขึ้นนะใส่เกลือลงไปนิดนึงก็ได้ค่ะทั้งเพิ่มรสชาติแล้วก็เรียกน้ำออกมาด้วยอ่ะพอมันเริ่มเปลี่ยนสีแบบนี้ปุ๊บเราใส่น้ำเปล่าลงไปเลยนะคะน้ำเปล่าก็ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ อ่า ใส่ลงไปประมาณนี้ นะคะแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมรอให้น้ำมันเดือดเดี๋ยวเราค่อยใส่เครื่องปรุงลงไป นะคะเครื่องปรุงก็คือพริกแกงที่เราเตรียมไว้ถ้าคุณแม่บ้านคนไหนนะคะที่ตำเก่งโขลกเก่งแบบปรุงเก่งอันนี้ยกนิ้วให้แต่แม่บ้านยุคใหม่แบบนี้ก็เฮ้อสำเร็จรูปค่ะง่ายสุดนะคะ เริ่มมีสีสันของแกงกะหรี่ขึ้นมาแล้วโอ้เริ่มตรงนี้นะคะ อ่า อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรารอให้เดือดค่ะนิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วทีนี้คุณผู้ชมก็ใส่เครื่องปรุงลงไปสังเกตว่าวันนี้เราจะใส่สองก้อนด้านหลังเห็นไหมคะเขาจะแบ่งมาให้เราเรียบร้อยก็หักก่อนนะคะแล้วก็ใส่ลงไปเลย ฝับ เสร็จแล้วนะคะเราก็ รอให้เขาละลาย นิดนึง นี่ โอเค นี่ คุณผู้ชมก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ ก็รอให้เครื่องแกงละลาย แค่นี้เองนะคะ แล้วก็ รอให้เขาเดือดสักแป๊บหนึ่ง แนะนำคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ ที่ใครที่ชื่นชอบนะคะ แกงกะหรี่แบบว่ารสชาตินะคะพริกพริกจัดจ้านแบบว่าแกงกะหรี่ไทยนี่ก็นะคะ ก็อร่อยอีกแบบนึง แต่ว่าเดี๋ยวนี้พริกสำเร็จรูปมันจะมีแกงกะหรี่ญี่ปุ่น แกงกะหรี่เกาหลี แกงกะหรี่ไทย เครื่องแกงที่คุณผู้ชมซื้อเนี่ยถ้าอยากจะให้มันแบบว่าไม่เผ็ดมากก็อาจจะลองเป็นแกงกะหรี่ญี่ปุ่นดูก็ได้นะคะ มันมากินกับไก่ทอดแล้วมันอร่อยนะ สีสวยน่ากินเชียร์โอเค เห็นไหมคะ เนี่ยคุณผู้ชมดูนะ ถ้ามันเริ่มเหนียวเหนียวหนืดหนืดแบบเนี้ย อ่ะพอแล้ว เสร็จเรียบร้อย พอเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะไปราดกัน ทีนี้เรากลับมาที่ข้าวแป๊บหนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะ ข้าวของเราใช่ไหมคะที่เตรียมไว้ แล้วก็ไก่ทอด ทีนี้เราก็เอาไก่ทอดเนี่ยค่ะวางไปเลย ขออนุญาตใช้มือนะ เป็นแม่บ้านยุคใหม่ต้องการความรวดเร็วว้าว เก็บเก็บนี่ไม่จำเป็นเก็บ คุณผู้ชมดู ห้าเสร็จแล้วทีนี้มาค่ะ เราก็จะราดนะคะ อู้น้ำซอสของเรามาแล้วคุณผู้ชม เดือดปุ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 ดแบบนี้เลยนะคะ ขออนุญาตตักราดทีละนิด ว้าว น่ากินอ่ะ น่ารักอ่ะ อ้าว นี่ เห็นไหม ขายดีมากๆเลย ถ้าเกิดเป็นร้านอาหารนะคุณผู้ชม อ่ะ นี่ เป็นไงคุณผู้ชม เสร็จสับเรียบร้อยค่ะ แกงกะหรี่ไก่ทอดกับ เดอะ มิ้นนี่โชว์ ใครบอกแม่บ้านยุคใหม่อย่างเราทำกับข้าวไม่เป็น มันง่ายยิ่งกว่าง่ายคุณผู้ชม ทีนี้แหละถึงเวลาที่เราจะกินแล้ว ไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ ไก่ทอดมาเลยค่ะ ชิ้นใหญ่ๆ ฉันก็จะกิน <sighs> เดี๋ยวช่วงหน้ามาเจอกันดีกว่าคุณผู้ชม ช่วงนี้ขอรับประทานก่อนนะคะ